ขึ้นเฮาสิเมือบ้านเนาะ <laughs> ขี่รถถีบเมือบ้าน เมือเมืองชน ม่วนบ่ซ่า
นั่ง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 เนาะ
อันนี้แม่เจ้างัวลายเด้อ
เปียกกะยามัน ให้มันคุ้ม ไปบ่
ไว้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาพบกับสองแดนเมืองชนคือเก่าเนาะ หลังจากที่เฮามาแต่อันนั้นออกมาแต่
ตาดพาน
น้ำตก อันตาดพานแล้วก็บัดนี้ก็สิมา
ข่าวตาดเยื่อง
ตาดเยืองนี่เนาะ มื้อนี้แม่นมื้อเลาะมื้ออื่นก็เลาะอีกเนาะพี่น้องหรือว่าเที่ยวเนาะ โดนๆได้มาเทื่อหนึ่งเนาะ
บ่ได้โดนได้แต่ละปีแต่เกิด
ครั้งแรก <laughs> โดนๆได้มาเทื่อหนึ่งก็เพิ่นเคยมาเรื่อยๆติ
44 ปีฮะก็เห็นเทื่อหนึ่ง
เฮาก็20 ปีเฮาก็เห็นเทื่อหนึ่ง
มาในครบรอบ 44 ปี ถ้ามาอีก 44 ปีนี่มาบ่ได้
คนก็หลายเนาะ
รถจะทางลายเนาะรถ
แม่น
แต่สิขึ้นรถลายก็อยู่บ่เนาะ
ค่า ค่าพักรถอันค่ารถนี่เฮาเข้ามานี่10,000 กีบเนาะ ค่าคน
คันอยากขึ้นรถถีบก็มี
ผู้ละ 5,000
นี่นาทีใช่
แม่สิย้อนยุคบ่แม่
อ้าวไม่แซ่บจะนั่งรอ
<laughs>
จะขึ้นรถ
ขึ้นด้วยนะ
แบบรถแต่กี้เนาะพี่น้องเพิ่นอนุรักษ์ สำหรับรถถีบ <laughs> ซ่ามาคืนนำแหน่ซ่า ป้าขี่มาบ้าน
ข้างล่างนี่เด้
ป้าขึ้นขึ้นขึ้นเฮาสิมาบ้านเนาะ ขี่รถถีบมาบ้านเมืองชน
นั่ง
ม่วนบ่ซ่า
นั่ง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 
เออเด้อ
ตายแล้ว
กลับกลับกลับ
<laughs> ไปเข้าไปเบิ่งข้างใน
บ้านบ่แหล่งท่องเที่ยว
เครื่องหลายเดะเนาะ คักอีหลี
นักท่องเที่ยวหลายเนาะอุ้ยกินที่นี่งามเด้ กับเสือเรืองนี่ ลาบถุงสวย
งาม มีศิลป์หั้นนะ ว่าอยู่ในหุ่นน่ะคืองามบัดว่าเราตอนเราสิเอาคือว่าบักใหญ่ๆนะ
มันก็มีแค่นี้
งามเนาะสุดหั้นเนาะ
นี่นะเอามาไหมเขาเห็ดสันเด้อ
เออ
สันด้วยนะเอาบ่ไปใส่งัวเขา
ป๊า ดบักใหญ่ๆอันนี้ใส่หมูบ่แม่เสิร์ช
ฮะ
แต่เขาของใส่หมูบ่
นี่สิได้
เขาของใส่หยังใส่
แล้วจะใช้โม่ก็ใช้หัวใช้ควายให้นะว่าไผ
ป้าสิไปใส่ได้
ให้ซื่อๆแล้วบ่ได้อันนั้นดอก
อืม
อันนี้แม่เจ้างัวลายเด้อ ขายราคาเท่าไหร่
บ่
เออ
ก็ แต่สีอะโหลฮะแบบอยู่อันนะกำฮะ
พอดีควายหาโป เออเนาะกระโบยเนาะ
กระบวย
เอาโป๊ะใหญ่มันจะกินได้หลาย
เจ้แม่น้องนิวอยู่ไผเด้ซั่น
พอดีแล้วสิขอหัวกันแตกมือดิเอา
แต่ก่อนยังทันลูกยังทันได้ออก
ท่านได้เกิดลูกท่านดอก สิออกก่อน
บอกกระโปะแล้วสิออกก่อน
อิหยัง
แล้วก็จะตำหู
เป็นตำหูพี่น้อง
นี่นั่งอันช่างก็กระบังอันดูดหญ้านะ
อืม
นั่ง
นั่นนะ
นี่
ไปอยากสูบยาไปเลย
ไม่ถูบ่นี่ ไม่ถู
อันแม่กระบังดูด
มันดูดอยู่บ่อนบ่
นี่เราตำเสียงง่ายก็
คักอะลิ เป็นตำแพ้เนาะ เออตำมาสิเนาะ
พื้นเท่าไรนี่
เออนางตามมาเองบ้าน
ฮะ180,000
คิดว่ามันเป็นหูไปแล้วเนาะ
ตำมือหนึ่งในจักพื้นบ่
เออสำบายน้อยนางแล้วก็เฮ็ดอะพอ นางตามเอาจริงๆ
นั่งตามนำ
เชิญเจ้าบ่อยากได้บ่พื้น
เนาะเฮ้ย บ่ได้ยากเนาะเพราะว่าตามเอาเฮ็ดเอาไว้สิเฉพาะจังว่าได้ลายไว้เนาะ
มีสีน่ะงาม
ตามได้
เจ็บผูตัวเจ้าอาจจะอยากขายหูตัว
บอกนั่นน่ะ
สวัสดี
นาง ยังเนาะบ่มี อันนี้นะไม่ชอบบ่ เออสบายดีฮะ
ตกแม่บ่
ลาน
เออตก แม่บ่ ลาว
ลาว
ว่าเคยขึ้นตกแม่โลก
ฮะ
เคยคิดว่าบ่ คนแม่
โอ้
เคยทักถามพี่น้องคอยอยู่แม่
เออเขาเกี่ยวค่อยบานเพิ่น
เออ
เออพี่น้องไม่แต่ผู้เดียวคอยอยู่ประเทศลาว
เออ
พี่น้องคอย
พี่น้องอยู่ใช่
อยู่
อยู่เขมร
เขมร
อยู่เมืองเขมร
นี่เด้เพิ่นขายนี่เจ้าไหนก็เห็นเลยนี่พี่น้องตามหา
อืม สิตัดเงี่ยงเนาะ
เลยเคยรู้เขมรวันหนึ่งเนี่ยเคยคิดว่าบ่คนเขมรคือกัน
คนลาว
นาโพดเด้อ
บ่เป็นจัง
ขอบใจเด้อ
ว่า เด้อสิมาถ่ายรูปนะ
คักอันนี้เย็นนี่เนาะบรรยากาศดีนี่เนาะ เอ้ย
ได้แสดง
คัก ยังบ่ทันเห็นหมดได้นี่ ได้มาถึงถิ่นดินแดนตกน้ำตกตาดเยือง อาหารเนาะ แต่ละบ่อนก็สิมีบ่อน ป๊อคักอะลิ ครั้งแรกเลยพี่น้อง ฮักก็เคยมา ป๊อคักอะลิเนาะ บรรยากาศ เย็นนะ พอเป็นหนามแบบมันอยู่ในกกใหม่เนาะแบบอันนะ ตาคักอะลิ ตอนลงนี่ม่วนอยู่ดอกสาเอ้ย ตอนคืนเด้อ ลงนี่บ่แม่หรือไปเบิ่งอยู่พู้นก่อนเนาะ เย็นอะลิจนหนาว เออคักอะลิอย่าให้อยู่บ้านเรามีจั่งซี้เด้เนาะ เอ้ยถ้าเพิ่นก็มีกกกล้วยเนาะ ว่าคันยืนสิฮอดยามหน้าจักหน่อยมาแฮ่งสิหน้าบวกไปจักเนาะ กกกล้วยหน่อไม้มีหมด นี่แม่เวลาจะเห็นอยู่พู้น มาเด้อพี่ อ๋อผู้ลงหลุมผู้ใดได้ อยู่หลุมผู้คักอะลิ
บ่ไปนั่งที่
เขาลงทางนี้บ่ อ๋อ ลงก่อนบ่ ฮู้คักคัก ว่าสิแล้วปีนภูหั้นต่อปีนมันเป็นบักหินแล้วต่อปีนแล้วก็จมน้ำอยู่กลางนะวังเวียงอะฮะ <laughs>
วิวงามพี่นาง สวยมากค่ะ มามาสิหลอด เย็นเนาะ
เด้อเธอลุลีลุลีเลย ถ้าเบิ่งเด้อแม่เซิร์นตอนล่องนี่ม่วนถ้าเบิ่งเด้อเจ้าสิบื้นขึ้นถ้าเบิ่งเจ้าสิบ่รอดบ่
แก๊ปไปนั่ง ได้
อุกใจบัดขึ้นมานี่
เมื่อยบ่
ขาลงบ่บ่
ถามดูนางเมื่อยบ่แท้
It's okay. No, but you know what? Very deep.
เออ
Mama, very deep.
ว่าเอ้ยนาง <laughs> บืดมาสิกับพ่อบืดแล้วตัวเมื่อไปเที่ยวผู้มือนะคะเออตัวปีนไปปีนผู้อันนั้นนะคะ <laughs> ใส่กระโปรงอะเด้มันบ่ได้เป็นจังซี่ อู้ ขากอะลิ พุ่นได้ไหมลงหอดลุมก็ได้ได้
ที่ค่ะ
บ่มีแขนเออขาลงขาลง
โอ้สวยจังเลย
บ่
อันนี้หันมันบ่เป็นอ้ายปานใดเด้ผู้อ้ายพูน
บ่ เออ
อยู่เฮือนเพิ่นน่ะเพิ่น
เพื่อจะหุ่นบ่
เย็น
เออก็มันมาอยู่กันเนาะฮักกับเพื่อน เออตาท่านยังมาถอดตาเนื่องเนาะ ตาเนื่องมันจะรับ ตาเนื่องมันมากกว่า
เออบรรยากาศดีแฮงพี่น้อง อุกใจว่าตอนสิขึ้นเพราะว่าเราสิได้บื้นขึ้นเนาะตอนเราลงมาเราย่างลงแบบตามมันนะ สบาย ป้าพุ่นอายน้ำอยู่พี่น้อง อายน้ำอยู่พี่น้องเราสิไปจุดตอนนั้นอีก น้ำแบบว่าอายมันมากเลยพี่น้องเย็น
โอ้ยได้เนาะ
เดี๋ยวคือผักตัวเขากินนะได้ไหม ป้าผู้เพิ่นลงหอดพุ่นแหละ มาต้องลงให้มันสุดสุดตัวแม่เนาะ
เออ
ผู้
ว่ากันมือเนาะ
อ๋อเพิ่นจนเปียกเนาะ
เนี่ยเบิ่งสาวไลฟ์สรุดเลย
โอ้โหอยู่พุ่นให้เปียกคักขึ้นไปเทิงก่อนมั้
โอ้มันเป็นหุงกินน้ำอยู่ผม
ป้าเธอเป็นหุงคักอะไรแม่ นี่คือพ้นตกนี่เนาะ
เป็นหุงกินน้ำเนาะเนาะ
ลงหลุมบ่แม่
เป็นหุงกินน้ำเนาะ เป็นหลานของแม่เนาะ ว่าเสียเนาะ
ค่ะ ลงเป็นชุดเหรอบ่ เปียกกระยามัน ให้มันคุ้ม อุกใจแต่ว่าที่คืน <laughs> พูดได้แม่มูฮะอยู่ผู้อยู่เทิงผู้ เด้ผู้ฮะอยู่กระเทิงผู้ อ้าวหน้าเลย พอแล้ว แม่ว่าแม่พักที่เขาค่ายค่ะแม่
ได้
หนาว
เอาหุ่นกินน้ำนะ
เอาเบิ่งเนี่ยแม่ บอกไปบอกมาอีกทีแน่นี่นี่ เย็นคักอะไร ถ่ายถูกด้วยแม่ <laughs> นะ อ๋อบรรยากาศเนาะ แม่เพิ่นขึ้นก่อนเนาะ เอาสิขึ้นยังอีกจุดหนึ่งค่ะที่ให้ยังทันได้ไป <laughs> จะเหนียวเนาะแม่
เหนียว น้ำแห้งเลยเนาะมันคือบ่ให้พลังไปไหนเนาะ
ไปเซิร์ชเริ่มเมื่อยแล้ว โอ้ แต่ขยื่นสายในหนูนี่ก็เมื่อยเลย อุ้มใจว่าคืน
เจ็บใจ
โอ้ พวกเขาเจ้าทายอยู่ลุมพุ่น
จ้า
แต่บรรยากาศ
ค่ะ
เมื่อยเด้
ปรุงกินน้ำตะกี้ก็อยู่ชนนะบัดนี้มาหาพี่แล้ว
หานไม่โอหานไม่ตัวหาเอาเงินโอคำ
ปวดมาละแกงข้าน
แมน
เก็บมา
นี่
กำลังกันตกอยู่ ปักลัง
ยังอีกจักจุดนี่
นะมันบ่ได้รู้จักอย่างตายเลย
ปะพากะสีบื้นขึ้นบาดนี่อุกใจเด้ หืม ว่าไอ้นาง เจออันนี้ยังซ้ำนี่ติอย่าให้ไปอยู่โรงพยาบาลอันนั้นอันเขาขึ้นไปนะนะ วังเยี่ยงพร้อม จะไปปีนภู ให้กลัวนี้ ไหวบ่
ไว้ ไว้ก็ต้องสู้เนาะ
ได้สิหอแล้วเด้
ว่านางหัวควันพลัง มันเป็นอันนี้นะเลย
เขาถามว่าไปเที่ยวมวนบ่จะสิว่าจะได้ไหม
ม่วน
เมื่อยติ
เมื่อยยังเมื่อย
โกกาแฟเนาะ
มักกาแฟกาแฟอันนี้แหละที่เฮาส่งอันกาแฟนมโจ้ไม่เสิร์ชมากนะ แล้วเกี่ยวบ่ได้มักตัว
มากาแฟ
เออชินามากาแฟเนาะ เขาต้องไปตากแห้งเนี่ยก่อนไหมบ่
แม่นเฮาก็ต้องเอากาบมันออกก่อน
บ่ดำๆไปใส่ข้าวเก่าบ่
บ่มัก
กินมาด้วยแก้วมันจะเป็นรสชาติ
ตัวมันชุกดอกดำ
กินดิบก็ได้บ่
ให้
คือเบื่อมากาแฟนี่นะ
ปะ อ๋อกาแฟลายดีเนาะ
กาแฟบ่สุก
เป็นจังได๋ความรู้สึกม่วนหรือเมื่อย
ดีใจภูมิใจที่ได้มา ครั้งแรกในชีวิต ขอบใจหลาย
ผู้พามา
ๆผู้พามาขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพ แข็งแรงเฮงๆรวย
ไป บัดนี้เฮาสิไปไสต่อบัดนี้
ๆไปใส่เถิด
บ่ฮู้
ผู้สวรรค์
เฮาสิไปภูสวรรค์ต่อเนาะพี่น้องอยู่ในคลิปต่อไปเนาะ นี่เนาะพี่น้องบรรยากาศอยู่ที่อัน ตาดเนียงเนาะคักเนาะพี่น้อง ตาดท่านกะ คักเนาะแม่ในว่าตาดท่าน
แม่น
แม่นเนาะ แต่ว่าเฮากะไปเบิ่งหั้นเนาะเฮาก็บ่กล้าโอนสลิงเนาะพี่น้องเฮาย้าน
บ่เวลาเฮามันสั่น
แม่นเวลาเฮามาสั่น
ไปหลายที่มื้อเดียวมัน
แม่น
เพราะว่าเฮามาหลายคนเนาะเพราะ ถ้าเฮามาเฉพาะแต่รถเฮาเองเฮาให้แน่เพราะว่า
ถ้าคุณกะแม่นเด้อนี่น้ำในนี้แล้วพี่น้องที่มันตกลงไปตรงในเนาะ ตอนนี้เฮาก็สิไป อัน ไปยังก็แม่
ไปอันตาด
บ่
ตาดเนี่ยก็
ผู้ จักผู้หยังนะพี่น้อง
ผู้เทวดา
เออจะไปภูเทวดานะพี่น้องเขาจะไปพักอยู่พุ่นแม่นบ่ นี่เนาะก็สิได้ จบคลิปเลยเนาะพี่น้องสำหรับคลิป อันมาตาดเนี่ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องพบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย